สวัสดีครับ กับผมนายอำนาจ โพธิ์ศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนซำสูงพิทยาคม วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ บรรจุรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2529 ที่โรงเรียนนนหันวิทยายน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น คติ ประจำใจ ทำให้ดีเมื่อมีโอกาส ข้อคิดในการปฏิบัติงาน ในการปฏิบัติงานทุกครั้ง ก็จะมีปัญหามากบ้างน้อยบ้าง ขึ้นอยู่กับการวางแผนและประสบการณ์ของแต่ละคน ถ้า จะไม่มี ปัญหาเลยก็คือไม่ต้องทำงาน ฉะนั้นทุกคนทำงานจงมีกำลังใจในการทำงานเมื่อเจอปัญหา ก็จงเอาปัญหามาเป็น แหล่งเรียนรู้ที่จะปรับปรุงตัวเอง เพื่อตัวเองก้าวหน้า ในอนาคตต่อไป ความประทับใจที่มี ต่อ หน่วยงานต้นสังกัดคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตั้งแต่ เริ่ม โอนย้ายเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึกเหมือนกับเข้ามาอยู่ในครอบครัวใหญ่ รู้สึกอบอุ่นไม่เดียวดายนะครับ ตั้งแต่เจ้านายคือท่าน ดร.พงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ ที่เป็นบริหารระดับสูง ท่านปลัด ท่านรองนายกต่างๆ ให้ความเมตตาเอ็นดู ในการบริหารจัดการต่างๆ ท่านจะไม่ปล่อยให้ เดียวดาย มีปัญหาก็จะช่วยคำแนะนำลงมาช่วยในการแก้ไขครับ รวมทั้งเจ้าหน้าที่บุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกท่าน ก็เปรียบแล้วเหมือนครอบครัวเดียวกัน อยู่กันจะเป็นครอบครัวใหญ่ก็มีความอบอุ่นครับ ฝากข้อคิดไปยังคุณครูรุ่นน้องนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ ให้เอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ประโยชน์ส่วนตนขอให้ เป็นอันดับรองลงมา ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติงานที่ดี หน่วยเหนือขึ้นไปผู้บริหารระดับสูง ท่านก็คอยที่ให้กำลังใจ อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นอย่าได้ท้อถอยพบปัญหาก็พยายามหาทางออกให้เจอ สำหรับลูกศิษย์นะครับ ก็ อยากให้ตั้งใจเรียน เป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของสังคม ถ้าเราตั้งใจ ผล ตอบแทนผลสำเร็จในอนาคต ก็จะตามมา
ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม